สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายค่ะทุกคนวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นะคะทุกคนค่ะวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน โอ้พี่น้องชนกล้องนะคะทุกคนค่ะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคน แยกรอบเช้าในรอบบ่ายนะคะ ทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบนะคะ ทุกคนก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนคะเป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องเนาะทางบ้านหนาวไปเนาะค่ะ อยู่ประเทศนอกหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพเนี่ยเด้อจ้า ค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 16 นะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนช่วงนี้ สิหมานตะเลขเด่นประจำวันบ่พี่น้องช่วงนี้ เด่นนะคะ ทุกคนรอบเช้าจะให้6และ5เด่นรอบบ่าย9และ8วันนี้หลุดนะคะ ทุกคน รอบเช้ามา6 4 9 7 2หลุดพี่น้อง มาเข้าเลขเด่นประจำวันนะคะ รอบบ่ายจะให้9และ8มา4 7 5 5 4มาเข้าคู่ของรอบเช้านะคะ ทุกคน5 7 7 5กับ5 4 4 5เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วงไหนที่หลุด FC ก็หยุดพักผ่อนนะคะ ทุกคนอยากตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ทุกคนช่วงนี้เลขเด่นประจำวันไหลดีอยู่ได้พี่น้องเลขเด่นแยกนะคะ พี่น้องคะจะหลุดนะคะ ทุกคน ไปลุ้นต่อวันที่ 17 เนาะค่ะสำหรับวันที่ 17 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ ใจได้เด่นอยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ ทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 74 73 71 79 78 76 6ค่ะ 64 63 61 66 69 62ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ4นะคะ ทุกท่าน47 46 41 45 48 49นะคะ3ค่ะพี่น้อง34 37 36 31 35 39นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนคะ มาดู คู่ตัวเด่นนะคะ76 43 74 73 76 6ค่ะ64 63 4กับ3รอบบ่าย47 46 34 37 36นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่1กับ6นะคะทุกคนคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล1 1 1กับ6นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะทุกท่าน มาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่7และ6เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น7176นะคะติดคู่ตัวเด่น7667 6ค่ะทุกคน6166ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ6116ชอบคู่ไหนให้ไปกลับด้วยนะคะทุกคน4กับ3รอบบ่ายและ1กับ6เป็น4146ติดคู่ตัวเด่น4664นะคะ3ค่ะ3136ติดคู่ตัวเด่น3663นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะพี่น้องชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข้ามีหลุดทุกวันถ้า FC ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะที่17พฤศจิกายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่านค่ะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ